นับแต่แสงแรกของพระมหากรุณาธิคุณ แห่งสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ไทย ได้ทอทอดลงสู่ผืนแผ่นดินรัตนโกสินทร์ สู่สายแสงปัจจุบันสมัยแห่งพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ กับพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระราชปณิธานยิ่งใหญ่นักประจักษ์ฟ้า นับจากวาระนั้น พระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงเพียรปฏิบัติ ได้สานต่อประโยชน์สุขสู่ปวงชนชาวไทย นั่นคือสายแสงแห่งความเมตตา ที่ทอฉายมาหล่อเลี้ยงโลกหล้าให้สุขเย็น